บรรยากาศยามเช้าแสนสบายกับพลายคำน้อย ชีวิตแต่ละวันของพลายคำน้อยในช่วงนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เสร็จจากการฝึกทบทวนบทเรียนในแต่ละวัน คำน้อยก็จะอิสระเดินกินพืชสีเขียวที่ขึ้นอยู่บริเวณรอบคอกของเขาอย่างมีความสุข ช่วงนี้หญ้ามันน่ากินครับ พลายคำน้อยเขากล่าวไว้แบบลอยๆ เหมือนตั้งใจจะให้ใครบางตัวที่อยู่ทางเหนือโน้นได้ยิน เราไม่รู้นะครับว่าตัวนั้นที่อยู่ทางเหนือล่าสุด เขากินหญ้าได้เก่งแค่ไหน ที่เห็นเห็นก็คือกินจริงๆครับ กินแต่น้ำแล้วก็คายเนื้อ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้บูบี้นะ พูดตรงๆ อย่าไปฟ้องเขาล่ะ เมื่อวานเห็นเด็กในรอบสัปดาห์ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวอวบอัดไปด้วยไขมัน ผิวหนังแรกที่เคยมีอยู่น้อยนิดล่าสุดเนี่ย ขึ้นมาเยอะมาก ซึ่งสามารถพูดได้เลยว่าเด็กสาวตัวนั้นยังโตและก็ขยายได้อีกเยอะครับ นอกจากนั้นภาพและเรื่องราวที่เราเห็นล่าสุดเนี่ย บอกได้เลยครับว่าน้องมีความสุขและก็มีสุขภาพที่สมบูรณ์มากๆครับ เอาละครับ เรากลับมาที่พลายคำน้อยดีกว่า นินทาเขาเยอะไปแล้ว พลายคำน้อยเขาเริ่มเป็นเด็กหนุ่มโตเต็มวัยแล้วล่ะ เราสามารถสังเกตได้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยพลายคำน้อยเนี่ยเขาเริ่มเป็นหนุ่มเต็มวัยแล้วล่ะ เราสามารถสังเกตได้ว่าปัจจุบันพลายคำน้อยเนี่ยเขานิ่งมากพอสมควรครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วตอนที่มาใหม่ๆ ซนน้อยกว่าส้มจุกมีนานิดเดียวเองครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นเด็กครับ เด็กสองตัวกับความสุขที่เดินกันคนละเส้นทาง ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าได้เจอกันไหมหรือว่าเมื่อไหร่ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือความสุขของพวกเขาที่เกิดจากการเลี้ยงดูด้วยมนุษย์อย่างเราๆ หลายปีที่ผ่านมาเรามีเรื่องราวดีๆที่ทำร่วมกันมากมายเลยนะครับ และเรื่องราวเหล่านั้นแหละครับ ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริงๆ สมาชิกท่านใดอยากเจอพลายคำน้อย แวะมาหาได้นะครับ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับเพื่อนๆรอทุกคนอยู่ครับ ขอบคุณครับ ที่ช่วยกันดูแล
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.